ใครที่รู้สึกว่าเอวตรงนะคะ อยากได้ เอว เอส นะคะ มาที่ เค เอ็ม บี เลยค่ะ ได้สมใจค่ะ คุณหมอดูแลดีมาก แล้วก็มีทีมงานที่เชี่ยวชาญมาก สบายมากเลยค่ะ เหมือนนอนนวด เหมือนนอนนวด
โอ้ไขมันออกมาไม่หยุดเลยทุกคนจ๋า
สบายมากแล้วก็มั่นใจนะคะ แล้วก็ไว้ใจทีมของอาจารย์หมอมากเลยค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่ากันเองแล้วคุยแล้วดูผ่อนคลาย
อืม
คุณหมอดูแลดีมาก จากที่รู้สึกว่าตัวตรงๆก็จะเริ่มมีส่วนเว้ามากขึ้น
ค่ะ
ก็มีคนทักว่าดูตัวเล็กขึ้นดูมีเชฟมากขึ้น
อืม
รู้สึกดีค่ะ รู้สึกมั่นใจมากขึ้น ถ้าคิดจะดูดไขมันเชิญที่ เค เอ็ม บี ค่ะ